สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ห้างเอ็มสเฟียร์นะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองบ่ได้มาอ่าห้างนี้โดนเติบพี่น้องเป็นปีพี่น้องเดี๋ยวจะพาไอ้ท่านผู้ชมเข้าไปชมเบิ่งอยู่ในห้างเนาะว่าบรรยากาศมันคึกคักตื่นเต้นขนาดไหนนะพี่น้องเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบเลยพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวทองตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกับบ่าวทองอะไรกันเนาะทุกคนไปนี่คือบรรยากาศทางเขาเด้อพี่น้องป๊าดพี่น้องข้างในเบิ่งตกแต่งไฟแสงสีทุกคนเลยโหดเบิ่งเอานี่เขาตกแต่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะทุกคนป๊าดโธ่อันนี้คืออยู่ในห้างเลยเด้ทุกคนเลยเบิ่งนี่เขาเฮ็ดใหม่นี่พี่น้องเอ้ยเขาตกแต่งอ่าโอ้โหพี่น้องตกแต่งอย่างสวยงามไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกคนเขาไปชมเบิ่งข้างในเนาะในห้างว่าบรรยากาศมันคึกคักตื่นเต้นขนาดใดเนาะทุกคนเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบเลยทุกคนนี่พี่น้องเอ๋ยอันนี้คือสะพานไฟนะทุกคนป๊าดโธ่คนก็หลายเติบเด้พู้นเบิ่งเอาพี่น้องข้างในข้างในเต็มเลยโพู้นอยู่ในห้างพี่น้องเอ้ยเขาตกแต่งอย่างสวยงามเลยป๊าดโธ่เบิ่งเอาทุกคนเอ้ยเขาตกแต่งสวยงามประดับประดาด้วยหลอดไฟดอกไม้ไฟนะทุกคนโอ้โหเขาตกแต่งเบิ่งคนอยู่ด้านล่างนะทุกคนชั้นล่างโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยคนเบิ่งอยู่ด้านล่างนั่นเป็นอ่าร้านค้าเนาะพี่น้องร้านค้ามีหลายอย่างหลายแนวทุกสิ่งทุกอย่างมากมายนะทุกคนไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนขึ้นไปชั้นบนเนาะชมเบิ่งบรรยากาศชั้นบนว่ามันเป็นแนวใดเนาะเบิ่งนักท่องเที่ยวก็หลายชุลมุนกันเลยทุกคนนี่ขึ้นบันไดเลื่อนนะลองเบิ่งมันสิมีอ่าศิลปินดารานักร้องเข้ามาบ่พี่น้องเบิ่งเอาโอ้แต่ก่อนมันสิเป็นอ่าเขาเอาผ้านั่นเฮ็ดได้ทุกคนเขารื้อออกเบิดแต่ก่อนเขาเอาผ้าขาวม้าเฮ็ดแต่เขารื้อออกเบิดเอาไม้มาเฮ็ดตกแต่งด้วยหลอดไฟนะทุกคนโอ้โฮเบิ่งเอาทุกคนเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้อง เบิ่งต้นคริสต์มาสคนเลย พอได้ใช่ไหมครับ ป๊าดตัวอย่างสวยงามเลยทุกคนเลยเบิ่ง สวยงามอลังการมากๆเลยทุกคนเลย นี่เขาตกแต่งโอ้โห พี่น้องเอ้ยสวยสวยสวยอันนี้คือต้นคริสต์มาสนะทุกคน เบิ่งนักท่องเที่ยวป๊าดโธ่หลายแท้หลายว่าหลายแห้งนะทุกคน เบิ่ง โอ้โหสินค้า ว้าวทุกคนเลย ทุกคน สวยงาม อลังการหลายทุกคน ทุกคน โอ้ตัวหุ่น ไปพี่น้องเอามาด้านนี้นะทุกคน ว้าโถเบิ่งเสาทุกคนเลยเบิ่งเสาเขาตกแต่ง อย่างสวยอย่างงามอย่างหรู อลังการมากๆเลยทุกคนเลย มาด้านนี้มาด้านนี้พี่น้องเบิ่งเสาโอ้โหเสา เป็นจอทีวีพี่น้องเอ๋ย สองต้นพุ่นน่ะ มาด้านนี้พี่น้องมาด้านนี้มาด้านนี้มาเบิ่งด้านนี้พี่น้องเอ๋ยนี่ โอ้โห พี่น้อง ว้าทุกคนเนาะเบิ่งเอาอยู่ทางในนี่พี่น้องเอ้ยเย็นฉ่ำเลยนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะทุกคน โอ้โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอา พูนนะ ต้นคริสต์มาสทุกคนพูนด้านบนก็มีนะทุกคน โอ้โหสวยงามหรูหราอลังการมากๆเลยทุกคนเลย ป๊าดโถเบิ่งเขาตกแต่ง ห้างใหญ่ห้างหรูนะทุกคนเบิ่ง เบิ่งเสา มีแต่ทีวีทั้งนั้นหลายต้นนะทุกคน นี่ โอ้โห เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะทุกคนเลย มาด้านนี้มาด้านนี้ทุกคน ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็จะพา ทุกคนขึ้นไปชมเบิ่งชั้นสามเนาะทุกคนว่าบรรยากาศชั้นสามมันจะเป็นจั่งใดเนาะ โคนส่วนด้านนี้นะพี่น้องก็จะเป็นอ่า ทางรถไฟฟ้าเนาะทุกคนอยู่ด้านหน้า โอ้โหพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไปชั้นล่างนะทุกคนโอ้ยชั้นล่างบรรยากาศดีขนาดทุกคนเลยทุกคนเบิ่งเอาอ๋อพี่น้องอย่างสวยอย่างงามเลยคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลายหลายทุกคนเลยโอ้โหเบิ่งเอาทุกคนเลยคุณเดี๋ยวบ่าวทองก็จะพาทุกคนเข้าไปชมเบิ่งด้านในเนาะทุกคนว่ามันเป็นอะไรเนาะมันคึกคักครึกครื้นขนาดไหนเนาะทุกคนไปโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเลยคุณเบิ่งอยู่ด้านล่างนะทุกคนโอ้โหโคตรโอ้โธ่คนหลายแฮงทุกคนเลยอยู่ด้านล่างก็เป็นอ่าร้านอาหารนะทุกคนโคตรเบิ่งเอาเขาตกแต่งหลอดไฟดอกไฟเนาะพี่น้องไฟแสงสีหลายสีหลากสีนะทุกคนคนคนเต็มเลยหนาแน่นเยอะแยะมากมายนะทุกคนโอ้โหพี่น้องเอ๋ยสุดยอดอีหลีสวยงามมากทุกคนเลยเบิ่งเอาป๊าดโธ่อันนี้คือคือทางออกนะทุกคนมาท่องก็จะเดินออกไปด้านนอกนะทุกคนท่านเอ๋ยป๊าดต้นต้นคริสต์มาสสวยงามแฮงทุกคนเอ๋ยเบิ่งมีแต่ชาวต่างชาตินะพี่น้องที่เขาเข้ามาเขาเขาเที่ยวเนาะอยู่ด้านในนะในห้างนะทุกคนป๊าดโธ่สวยงามอลังการมากๆเลยทุกคนว้าวนี่คือทางออกทางออกห้างนะทุกคนป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่งเอานี่อันนี้คือทางรถสิมุ่งหน้าไปทางผู้ใดพี่น้องไปทางอ่าอาโศกนะทุกคนนี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้างโอ้ยพี่น้องเบิ่งเขาปลูกต้นไม้อันนี้อยู่ชั้นบนเขายังปลูกต้นไม้นะปลูกดอกไม้อย่างสวยอย่างงามนะประดับประดาพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางขึ้นบันไดเนาะพี่น้องคนมีต้นไม้ปลูกเต็มเลยส่วนด้านนั้นก็เป็นห้างนะทุกคนที่ว่าทองเดินพาท่านชมชมเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้โหสวยงามอลังการมากๆอันนี้คือห้างเอ็มสเฟียร์นะทุกคนมายามแลงๆก็ประมาณห้าโมงเนาะทุกคนตอนนี้ก็ห้าโมงแลงเนาะคนใดคือว่าคนก็หลายพอสมควรอยู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลายหลายคนเบิ่งนี่ เขาเดิน อันนี้อ่ะเขามาตั้งแต่พุ่นนะพี่น้องมาตั้งแต่ห้าง เอ็มคอเทียมเนาะทุกคน โหด นักท่องเที่ยวหลายหลายหลายแห่งหลายอีหลีนะทุกคนส่วนด้านในนี่ก็ประดับประดาปลูกต้นไม้อันนี้อยู่ ชั้นสองนะอยู่ชั้นสองอยู่ในห้าง อยู่ในห้างนะทุกคนเขาต้องปลูกต้นไม้ ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามอย่างหรูเลยนะทุกคน คน อันนี้คือทางออกอันนั้นคือทางเข้านะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยอันนี้อยู่บนชั้นสองนั่นนี่เบิ่งเอานี่ เขาปลูกต้นไม้เขาตกแต่งประดับประดาเหมือนแบบธรรมชาติ อันนี้อยู่ในเมืองกรุงในเมืองกรุงเทพมหานครเมืองใหญ่นะทุกคนก็ยังปลูกต้นไม้ เบิ่งตีนี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีเมืองไทย เขาเฮ็ดเขาสร้างเขาพัฒนา แบบ ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาตินะทุกคน เบิ่งเอา โอ้ยสวยงามต้นไม้เขาปลูก โอ้โห เบิ่งด้านล่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งด้านล่าง โอ้ รถก็หลายหลาย เบิ่งบนบาทคนเดินนะพี่น้องโอ้โหสะอาดงามตาเหลื่อมมองๆเลยทุกคนเลยสุดยอดอีหลีนี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องนี่คือไทยแลนด์เนาะทุกคน ป๊าดสุดยอดอีหลี พี่น้องเอ๋ย โอ้โหพี่น้องโดเติบที่บ่าวทองบ่ได้มาเนาะพี่น้องบ่ได้มาบ่ได้ เข้าในห้าง เป็นปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้มา ห้างเอ็มสเฟียร์เนาะทุกคนมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตล่าสุดเนาะทุกคน ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่น้องถือว่า ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวทองก็สิลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะพี่น้องสิ่งที่สำคัญเนาะคือกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวทองเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ